เมื่อสักครู่เราพูดถึงทางททท.ใช่ไหมฮะที่มองว่าปีนี้จะเป็น10ล้านคนถูกไหมฮะและถ้าหากว่า10ล้านคนก็คือ1ใน4ถูกต้องใช่ไหมครับ ก็ต้องไม่ลืมครับว่า ถ้าตัวชี้วัดคือกลับไปดูตอน40ล้านคนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในปีหน้าจริงหรือเปล่าหรือมันจะเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์บรรดากูรูในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงปี24ตอนนี้เราอยู่22ปีหน้า23นะขนาด22เนี่ยฟื้นไม่ได้1ใน4นะถ้าเป็นไปตามอย่างที่คิดนะฮะจบสิ้นปีนี้และปีหน้าเนี่ยต้องฟื้นให้ได้อีก30ล้านสะสมก็เป็น40นะแต่ว่าเขาก็มองว่าต้องอย่างน้อยต้อง24สิ่งตรงนี้เองเนี่ยดูเหมือนจะเข้าทางกับทางด้านของศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ EIC นะฮะบอกว่าเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ย อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยนะครับในปี 2022 เนี่ยนะครับถ้าหากว่าจะให้ต่างชาติกลับเข้ามาเหมือน40ล้านคนต้องใช้เวลาอีกประมาณ2ปีครึ่ง2ปีครึ่งเลยนะฮะงั้นถ้า2ปีครึ่งเรามองตอนนี้เราอยู่22ถูกไหมครับตอนนี้22เราอยู่กลางปีเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวจนถึงสิ้นปี24นั่นก็แสดงว่าธันวา2024ครับหรือ2567เราถึงจะเห็น40ล้านคนสำหรับท่องเที่ยวต่างชาติในไทย ก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายอย่างมากๆนะครับว่าทำไมต้องใช้เวลาถึงขนาดนั้นขณะที่ปีนี้เราได้แล้วน่าจะประมาณ1ใน4แต่1ใน4มันก็ยาวนานพอสมควรนะฮะกับตัวเลข10ล้านเนี่ยนะครับ EIC เขามองอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยมองตรงกันตรงที่ว่าสิ้นปีนี้มี10ล้านน่าจะเป็นไปได้แล้วล่ะนะฮะแต่พอจะมอง40ล้านต้องใช้เวลาอีก2ปีครึ่งถามว่า2ปีครึ่งเนี่ยก็ต้องดูจากหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง1ให้น้ำหนักที่เงินเฟ้อเลย ตอนนี้ทั่วโลกเราเผชิญเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้ออย่างน่ากลัวครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาตอนนี้เงินเฟ้อก็สูงสุดในรอบ40ปีไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรตอนนี้ก็เงินเฟ้อสูงสุดเป็นประวัติการณ์เงินเฟ้อในประเทศปลายทางหรือจุดหมายปลายทางที่มาท่องเที่ยวอย่างบ้านเราตอนนี้ก็สูงสุดในรอบประมาณ 13-14 ปีก็ 7% กว่าๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงได้บอกไงครับว่าทำไมถ้าคนจะเที่ยวหรือไม่เที่ยวเนี่ยมันอยู่ที่งบประมาณและปัจจัยของเขาในการเดินทาง 1. เงินเฟ้อครับ 2. เศรษฐกิจที่เปราะบางของประเทศต้นทาง หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งยุโรปซึ่งตอนนี้เขากำลังใจจดใจจ่อกับช่วง winter season หรือช่วงปลายฤดูหนาวของปลายปีนี้ว่ากำลังจะเผชิญเกี่ยวกับภาวะวิกฤตพลังงานขั้นรุนแรงที่สุดหรือเปล่า เพราะเวลามันเหลือไม่น้อยเหลือไม่มากแล้วเวลามันวิ่งทุกวันแล้วนะฮะกับมาตรการในการคว่ำบาตรห้ามนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียถึง 98% แล้วรัสเซียเองตอนนี้ก็จะส่งสัญญาณในการปิดซ่อมบำรุงทั้งท่อทั้งอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการ test แน่นอนครับลึกๆคือเขา test แน่ test แรงตอบสนอง test ต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าปิดท่อกันจริงๆน้ำมันไม่มาแก๊สไม่ผ่านเนี่ยนะครับคนยุโรป เศรษฐกิจยุโรปจะเป็นยังไงนะครับสิ่งสำคัญต่อมานี่นะครับการฟื้นตัวในถึงปี 2024 เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่า อีกจุดหนึ่งก็คือเศรษฐกิจของประเทศจีน จีนจะเดินทางออกจากต่างประเทศได้โดยเฉพาะทัวร์จีนก็ขึ้นอยู่ที่การประกาศไฟเขียวของรัฐบาลจีนว่าคุณจะไปไหนมากน้อยแค่ไหนได้อย่างไรนะครับแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าใช้เวลาไปถึง2 ปีครึ่งจะได้เห็น40 ล้านคน แสดงว่าเราจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยออกนอกประเทศจีนเนี่ยนะครับอย่างชนิดที่เป็นตัวเลขหวือหวาภายในช่วงปีถึงปีครึ่งอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเอาตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนครั้งสุดท้ายที่มาเมืองไทยก่อนจะปิดประตูประเทศเพราะโควิดเนี่ยอยู่11 ล้านคนนะครับ11 ล้านคนในปี 2019 ทั้งปีเลยเพราะว่าโควิด -19 มาตอนปลายปีถูกไหมฮะธันวา 2019 ทีนี้ถ้านักท่องเที่ยวชาวจีนจะมาได้ถึง11 ล้าน ซึ่งถือว่าเค้กก้อนใหญ่และจะทำให้ดันยอดจากทุกวันนี้ ถ้าคาดการณ์ว่าปีนี้10 ล้านและไปแตะ40 ล้านได้ในอีก2 ปีครึ่งจะต้องมีนักท่องเที่ยวของชาวจีนเนี่ยออกมาซึ่ง ช้าที่สุดนักท่องเที่ยวชาวจีนจะต้องออกมาเที่ยวปี 2024 ครับ เร็วที่สุดนักท่องเที่ยวชาวจีนจะต้องออกมาปี 2023 ตั้งแต่ช่วงประมาณ High Season ของปลาย 2023 เพราะฉะนั้นแสดงว่าจากช่วงนี้ครึ่งปีนี้ก็คือกรกฎาคม 65 ไปจนถึงกรกฎาคม 66 จะยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างเด็ดขาดที่จะออกมา ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยการประเมินว่าทำไมต้องใช้ 2 ปีครึ่งไปจบสิ้นปี 2024 ถึงจะเห็นนักท่องเที่ยวถึง 40 ล้านคน เพราะใน 40 ล้านคนเนี่ยนะครับ 11 ล้านคนจะใช้ตัวเลขเดิมก่อนโควิดนะมันเป็นเคสของจีนประเทศเดียว จีนประเทศเดียวเลย เสร็จแล้วก็จะตามต่อด้วยอะไรครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ก็คือ 19 ประเทศไม่นับไทย อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะเสร็จแล้วจะตามด้วยอะไรฮะนักท่องเที่ยวจากฝั่งตะวันออกกลางซึ่งจะสูสีกับเอเชียใต้ แล้วตามต่อมาด้วยอะไรครับนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักคือไซส์ของยุโรป ซึ่งในขณะนี้เราก็รู้จักกันดีครับว่ายุโรปกำลังเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่งอนแง่น แล้วก็มีการประเมินแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจเบอร์ใหญ่ที่สุดของยุโรปอย่างเช่นเยอรมันเนี่ยก็เริ่มจะมีสัญญาณการถดถอยเกิดขึ้นน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้แสดงว่าน้ำหนักของการท่องเที่ยวจะได้เห็นเข้ามาถึง 40 ล้านคนต้องใช้ถึงปี 2024 นั้นจริง ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวชาวจีนจะออกมาได้ช้าที่สุด คือปี 2024 เลยฮะ เร็วที่สุดนะฮะก็คือ High Season 2023 เพราะฉะนั้นจากนี้ไปอีกประมาณ 1 ปีกับ 1 ไตรมาสเราจะไม่มีนักท่องเที่ยวขาใหญ่อย่างจีนเกิดขึ้นเลยนะครับด้วยสถานการณ์ของจีนขณะนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้ไม่เข้า 5% แน่ และเมื่อไม่เข้า 5% ตอนนี้ก็สะบักสะบอมด้วยภาวะของหนี้อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งปูดบวมกันอยู่ในจีนกำลังซื้อของชาวจีน การเดินทางของคนจีน เงินเฟ้อในจีนแม้ว่าจะไม่มีการประโคมข่าวว่าโอ้สูงเท่านั้นในรอบปีนู่นปีนั่น แต่กำลังซื้อเขาชะลอตัวอย่างมากๆ จากภาวะอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังย่ำแย่และกลายเป็นหนี้ที่สูงอยู่ในขณะนี้นะฮะดังนั้นแล้วก็แน่นอนครับที่สุดก็คงต้องรอดูนะครับว่าการที่ทัวร์ต่างประเทศจะกลับเข้ามาด้วยปัจจัยต่างๆที่เราพูดถึงในขณะนี้เป็นอย่างไร